สวัสดีค่ะ วันนี้แอนจะพามาทำผัดกะเพรากบนะคะ ผัดกะเพรากบอร่อยๆเลยค่ะ ค่ะ วันนี้เราจะมาผัดกะเพรากบนะคะ วันนี้เราใช้สถานที่ร้านค้าป้ามะลิอาหารตามสั่งข้างวัดทับยายเชียงนะคะ เนื่องจากสั่งป้าแล้วป้าเขาบอกให้ผัดเองเลยค่ะ <laughs> เราก็เลยจะมาอัดคลิปเกี่ยวกับผัดกะเพรากบนะคะ ก่อนอื่นเลยเราก็จะใส่พริกกับกระเทียมพริกสดนะคะ แล้วก็ใส่พริกแกงลงไป ผัดให้หอมเลยนะคะ แล้วเราก็จะใส่กบ วันนี้แอนจะใช้กบสับเป็นชิ้นนะคะ ป้ามะลิเขาสับให้แบบนี้นะคะ <laughs> ผัดพริกแกง แล้วก็พริกสด แล้วก็พริกกระเทียมนะคะ พริกกระเทียมนะคะ ให้หอมก่อนนะคะ ผัดให้พริกตาย เอ๊ะ สับโบราณไปไหม ผัดให้พริกมันสุกมันหอมก่อนนั่นเองนะคะ พอพริกกับพริกแกงเข้ากันดีแล้วและหอมแล้วนะคะ เราถึงจะใส่กบนะคะ เดี๋ยวเรารอสักนิดหนึ่งนะคะ ก็คือผัดให้หอมนั่นเอง มาสั่งผัดกะเพรากบป้ามะลิ แต่ป้ามะลิบอกว่าให้ผัดเองเลย เราก็เลยมาอัดคลิปซะเลยนะคะ พอหอมแล้วเราก็ใส่กบลงไปนะคะ ที่นี่จะใช้กบสับเป็นชิ้นนะคะ ไม่ได้สับละเอียดนะคะ ก็ไปผัดให้มันสุกสะดุ้งไฟสักนิดนึงก่อนนะคะ แต่ก็อย่าให้สุกมากนะคะ แล้วเราก็ปรุงเครื่องปรุงนะคะ ใส่ซอสหอยนางรมนะคะ พอดีซอสหอยนางรมก็หมด ใส่ประมาณสัก2ช้อนโต๊ะนะคะ สำหรับกบประมาณนี้เนาะ แล้วก็ใส่ซอสภูเขาทองฝาเขียวนะคะ แล้วก็ซีอิ๊วขาวนะคะ นิดหน่อยนะคะ ปรุงรสนั่นเอง แล้วก็ใส่น้ำตาลทรายนะคะ แต่เมื่อกี้เข้าใจว่าเป็นผงชูรสเราเลยใส่ไปนิดเดียวนะคะ ก็เลยต้องหันไปถามแม่ค้าก่อน <laughs> นะคะ แล้วก็ใส่เกลือนิดหน่อย น้ำตาลทรายอีกนะคะ แล้วก็ใส่ผงรสดีนั่นเองนะคะ พอใส่แล้วเราก็ผัดให้เข้ากัน น้ำมันหอยมาแล้วค่ะ เมื่อกี้หมด แล้วก็ผัดให้เข้ากันนั่นเองนะคะ ผัดให้มันสุกระดับหนึ่งนะคะ อย่าเพิ่งใส่น้ำซุปนะคะ เดี๋ยวมันจะคาวเนาะ พอมันสุกสักระดับหนึ่งแล้วนั่นเองนะคะ เราถึงจะใส่น้ำซุปนะคะ เพื่อให้มันมีน้ำคลุกคลิกนิดหน่อยนะคะ แล้วก็ให้น้ำ เพื่อซอสเพื่อเครื่องปรุงต่างๆนั้นเข้ารสเรานั่นเองนะคะ ก็ให้มันสุกเลยค่ะ ทีนี้เราก็รอสักครู่นะคะ ก็ฝากมาทานผัดกะเพรากบที่ข้างวัดทับยายเชียงได้เลยนะคะ ร้านป้ามะลินะคะ มาสักยันต์หรือมาพบพระอาจารย์ขวัญก็เชิญมาร้านป้ามะลิได้เลยนะคะ มีผัดกะเพรากบแล้วนะคะ เมนูเปิดใหม่นะคะ กระทะนี้ที่เราผัดนะคะ 50 บาทนะคะ เป็นกับข้าวนะคะ ก็ชิมรสเนาะ แล้วก็ปรุงอีกนิดหน่อยนะคะ เป็น 50 บาท แต่ถ้าเป็นราดข้าวนะคะ ผัดกะเพรากบราดข้าวก็จานละ 40 นะคะ เป็นอาหารตามสั่งเลย ฝากมาอุดหนุนกันได้นะคะ อยู่ใกล้ๆโรงเรียนเลยนะคะ โรงเรียนวัดทับยายเชียงนะคะ จับ GPS มาได้เลยนะคะ ที่วัดทับยายเชียง โรงเรียนวัดทับยายเชียงนะคะ ก็จะเจอกับร้านป้ามะลิได้เลยนะคะ เราก็ผัดจนมั่นใจว่าสุกแล้ว ชิมรสชาติแล้วอร่อยแล้วนั่นเองนะคะ ถ้าอร่อยแล้วเครื่องปรุงต่อไปก็ง่ายๆเลยค่ะ เราก็จะใส่กะเพรานั่นเองนะคะ อันนี้ขอความแห้งความนัวอีกหน่อยนึงเนาะ เพราะว่าอยากให้มีน้ำขลุกขลิกนิดๆน้อยๆนะคะ ก็ขอให้มันแห้งๆอีกนิดนึงก่อนนะคะ แล้วเราก็จะใส่กะเพรานั่นเองนะคะ แม่ค้าที่นี่ใจดีมากให้ผัดเองเลย เราก็ได้ผัดในสิ่งที่เราอยากทาน รสชาติในแบบที่เราต้องการเลยเนาะ พอผัดมั่นใจว่าสุกแล้วนะคะ สิ่งที่ต้องทำต่อไปก็คือ ใส่ใบกะเพราค่ะ ใส่ไปเยอะๆเลยค่ะ ให้มันเต็มกระทะไปเลยนะคะ แม่ค้าไม่อั้นค่ะ ให้เราผัดเอง เราก็ใส่ตามความต้องการของเราเลย 50 บาทคุ้มมากเลยนะคะ แถมให้ผัดเองอีกด้วย เยอะมากเลยนะคะ ได้เป็นจานเลย แล้วก็อร่อยด้วยค่ะ ที่สำคัญ หอมๆยั่วๆเลยค่ะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะคะ ผัดกะเพรากบนั่นเองนะคะ นี่นะคะ หอมๆอร่อยๆเลยค่ะ กินหมดในพริบตาเลยค่ะ อยากจะขอบอก